สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวสุนิสา ชวีอิน แผนกบัญชี เนื่องด้วยคล้ายวันเกิดคุณกฤษณพงศ์ ศรีสงคราม วันนี้จะมาขอขับเสภาอวยพรวันเกิดให้เจ้านายนะคะ เอยขออำนวยอวยพรในวันเกิด สิ่งประเสริฐเกิดประสิทธิ์ สำลิด ผล ขออำนาจพระรัตนตรัยในสากล บันดาลดล มงคลมิ่ง พบสิ่ง ดี ขอพรพระ สยามเทวาธิราชเจ้า หนุนบุญใหญ่บุญไม่สร้างทางสุขสี ขอพรชัยในองค์ราชาราชินี คุณกฤษณพงษ์นี้ ศรีสง คราม สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรค ไรทุกโศกโชคลาภมีดีหนัก หนา ให้ร่ำรวยด้วยเงินทองกองเข้ามา ยิ่งยืนกว่าคืออายุ ให้ ยืนยง